안녕하세요 你好 สบายดีจ้า ว้าว วันนี้พบกับเราของเล่นสัตว์มากมายเลย ยังจะอยู่ที่สวนสัตว์เลย แต่เป็นสวนสัตว์ที่บ้านของเรา ว้าว วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้านี่เลยปลาอะไรเอ่ยปลา nemo นั่นเอง มีสีเหลืองและก็สีส้ม มาลุ้นกันเลยจะได้สีอะไร หนึ่งสองสามหางก่อน เราได้สีส้มจ้า ว้าว อู้หู มาแบบเพลงมันๆกันเลย ปาดาบปาดาบ bye bye nemo โว้ เปิดตัวอื่นเล่นกันบ้างดีกว่า rabbit กระต่าย โอ้โห ตัวไหนกันบ้างดีนะ ไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่ของเรา ไดโนเสาร์ ว้าว ดูปากของมันสิ มันงับมือพี่แล้ว โห เรามีไดโนเสาร์หลายตัวเลย มีตัวนี้ด้วยไดโนเสาร์หวงไข่ ถือไข่ไว้ในมือแล้วก็ ว้าว แล้วก็เดินเล่นชนไปชนมา โอ้โห เกเรมากเลย ว้าว มีปูด้วย crab ปู อูอีอูอาอา ว้าว ปูตัวนี้เดินเป็นวงกลมเลย ตัวนี้อะไรเอ่ย tiger ว้าว tiger เสือ elephant ช้าง โอ้ มีหูมีตาหางยาว และตัวสุดท้ายของเรา cow คิ้ว cow วัว วัว dance เต้นโชว์ bye bye และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ bye bye